เก็บบรรยากาศต้นมะกรูด ต้นมะกรูดพี่น้องเบิ่ง สวยงามบ่ พุ้นน่ะ เบิ่ง ต้นมะกรูดเบิ่ง พุ้นน่ะ พุ้น ต้นมะกรูด <laughs> นี่ เอาไปทอดกินกับอ่ำเป็ดพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยเด้อนี่ เนี่ย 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 พุ้นน่ะ งาม ปลูกไว้นี่พี่น้องเอ้ย มันจั่งบ่มีคนกินพี่น้องเอ้ย หลายไฮ่หลายขาก เบิ่งดูบัด ตัดลงแล้วก็ ตัดลงแล้วพี่น้อง ซ้ำตอนมันโป่งใหม่พี่น้อง ขึ้นมาหลายกว่าเก่าบัด พุ้นน่ะ ท่วมหลังคาเฮือนเลยพี่น้อง เบิ่งเอาเลย เบิ่งเอา บอกผู้ใดมาตัดเอาก็บ่มา จักว่าย้านอีหยังเด้พี่น้อง ย้านเฮือนกลางบ้านพะนะ <laughs> จักสิไปย้านอีหยัง มันก็เฮ็ดให้คนเขาย้านคือว่าล่ะวะ เว้าหยังก็เว้า นี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกคลิป ได้อีกคลิปหนึ่งเด้พี่น้อง บัดนี้ นี่ได้อีกคลิปหนึ่งนี่ คลิปต้นนั้น อันนี้ได้อีกคลิปหนึ่งเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งดูพุ้น พุ้นน่ะ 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 ได้อีกคลิปหนึ่งเลยพี่น้อง เอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่ง สวย พุ้นน่ะ งามบ่พี่น้อง นี่ อันนี้คือมาสาธิตให้เบิ่ง มาเว้าให้เบิ่ง ให้ฟังซื่อๆเด้อพี่น้อง นี่ อันนี้ต้นมะกรูด บางเฮือนก็สิบ่มีนะพี่น้อง บางเฮือนก็บ่มี หากินยาก หาแนวใส่ลาบใส่ขนมจอกขนมเส้นยากนี่พี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่นี่บ่อึดบ่อยากนี่พี่น้อง หลายคักพุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง งาม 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 ก็สิว่าจักแบบมันมาอวดมาโออีหยัง อัน ภาษาต้นอันมะกรูดซื่อๆ ก็สิว่าเด้อ <laughs> อันนี้ คือถ่ายให้ผู้เพิ่นบ่มีนี่นะ เพิ่นไปปลูกแล้วมันก็บ่ใหญ่ให้เพิ่นจักเทื่อ ตายถิ่มลงไป วันนั้นก็หอยกินแหมพี่น้อง อันนี้ปลูกไว้เด้ เบิ่งมีฮอดหมาก ได้ผลแล้วเด้พี่น้องพุ้นน่ะ ได้ลูก ได้ออกหมากออกผลแล้วพี่น้อง เบิ่งโลดพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้น ออกหมากออกผลแล้วเห็นบ่ เอ้ย ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาโลดพี่น้อง เพิ่นบอกว่าให้ตัดไปขายให้แหน่ว่าซั่นว่า โอ้ ตัดลงมื้อนั้นกองเอเล่อยู่พี่น้อง พุ้นมันโป่งใหม่บักอย่างสวยอย่างงามเลย บักอย่างดกอย่างนั่นเลยพี่น้อง ย่านางก็ขึ้นบักคักเด้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งย่านางบัด พุ้นน่ะ เบิ่งย่านาง มีหมดซุหม่องเลยพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ ปลูกไว้ เพีย อยู่นำอันนี้ก็มีพี่น้อง เบิ่ง ขึ้นนำนี่ พุ้นน่ะ นี่ มีแต่ย่านาง <laughs> หลายคักพี่น้อง ย่านาง นี่ หลาย อึด นี่ก็ผักกินกับลาบคือกันพี่น้องนี่ ใส่กินกับลาบ ใส่อ่อมน่องงอกน่องงัวหมู่นั่นล่ะพี่น้องนี่ นี่ อึดกินเนาะ